ทุกคนค่ะมื้อนี้สิพามาเบิ่งน้ำประปาหมู่บ้านของแหม่มค่ะทุกคน จริงๆน่ะน้ำมันจะเป็นสีกาแฟเลยเด้ค่ะ เป็นสีกาแฟเลย ปกติแหม่มจะบ่อาบน้ำประปาเด้แหม่มจะอาบน้ำฝนบัดที่นี่ฝนน่ะมันทิ้งช่วงโดนแล้ว มันทิ้งช่วงหลายมื้อแล้วเนาะค่ะน้ำฝนที่รองไว้ก็หมด บ้านแหม่มบ่มีโอ่งเลยค่ะ เพราะว่าตั้งแต่ต่อเติมบ้านเฮ็ดบ้านใหม่ก็เอาโอ่งออกไปหมดเลย ก็เลย เพราะน้ำฝนบ่มีแล้วจำเป็นมากทุกคนคะต้องมาอาบน้ำประปาหมู่บ้าน จริง ๆ มันเป็นสีกาแฟเลยเด้อค่ะ สีกาแฟสีโกโก้แหมแล้วที่ทุกคนเห็นอยู่นี่คือมันเริ่มใสแล้วแหม่มจะเอาสารส้มมาแกว่งสารส้มที่แหม่มเอามาก็คือก้อนใหญ่มากส่ำแขนเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้เหลืออยู่นิดเดียวคือแหม่มเอามาแกว่งจนว่ามันสิหมดแล้วค่ะเหลืออยู่นิดเดียวก็เลยสิมา ลืมว่าเจ้าของต้องเฮ็ดคลิปก็เลยสิมาเฮ็ดคลิปให้ทุกคนเบิ่งอาจจะเสียงก้องเสียงสะท้อนเสียงดังในเด้อค่ะ มันก็จะเอาใส่แบบนี้ล่ะ ประปาบ้านทุกคนเป็นคือบ้านนี้บ่ <laughs> โอ้บ่อยากสิเสร็จเลย แต่ว่าอันนี้เริ่มใสแล้วค่ะ ที่ทุกคนเห็นเขียวๆนี่คือข้างล่างของอ่างน้ำมันปูพื้นด้วยสีเขียว มันก็เลยเขียวค่ะทุกคนค่ะจริงๆอ่ะ เริ่มใสแล้ว เพราะว่าหมดสารส้มไปก้อนใหญ่นึงแล้วค่ะแม่ก็สิแกว่งแบบนี้จนกว่าสิหมดสารส้มอันนี้ล่ะ แกว่งไปเรื่อยๆทุกคนค่ะเบิ่ง แล้วที่นี่ฟันก็บ่กล้าแปรงต้องออกไปแปรงน้ำฝนข้างนอก ก็เหลือน้ำฝนไว้ถ้าแปรงฟันแล้วน้ำมันนี่ก็แค่อาบซื่อทุกคนคิดเบิ่งว่า สภาพสิเป็นจั่งใดน้ำประปาหมู่บ้านคือน้ำที่มาตามคลองนะคะมาไหลมาตามคลองตามคลองอัน คลองเขาเอิ้นคลองธรรมชาติคลองอีสานบ้านเฮานั่นแหมค่ะ ทุกคนนั่นล่ะ คือน้ำประปาบ้านแหม่มน่ะ เขาบ่ได้ใส่คลอลีนอิหยังเลย ทุกคนค่ะเป็นน้ำแบบ เวลาฝนตกมานี่นัวอุ้ยปุ้ยนัวแบบนัวระดับ10ทุกคน น้ำที่เป็นสี น้ำตาลเข้มก็มีเนาะค่ะ คิดสภาพออกบ่ว่า เป็นสีโกโก้น่ะ ทุกคนคิดเบิ่งว่ามันเป็นสีโกโก้สีกาแฟน่ะ อันนี้มันก็คือแบบเอาสารส้มมาแกว่งเนาะค่ะ แกว่งแบบนี้ล่ะ มื้อเช้าแม่เปิดน้ำไปแม่ก็ เอาสารส้มห้อยไว้กับก๊อกเอาเสือกผูกให้มันหย่อนลง ให้มันแบบละลายไปในโตมันสิได้ใสไวๆเนาะค่ะ นี่ก็ตกกลางคืนมาแล้วก็เริ่มใสมามื้ออื่นเช้าก็ใสแจ๋วแล้วค่ะทุกคนค่ะใสมาก บ้านแบบนั้นมันอยู่บ้านนอกบ้านนอกทุกคนบ่ได้อยู่ในเมืองอิหยังเลย สภาพน้ำก็เลยเป็นอย่างที่เห็นเนาะค่ะ นี่ล่ะ สิ่งที่อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงหลายที่สุดในหมู่บ้านก็คือ น้ำประปานี่แหละค่ะทุกคนเพราะว่ามันบ่สะอาด มันบ่สะอาดมาก มันบ่มีเครื่องกรองอิหยังเลยค่ะ มันเป็นประปาแบบธรรมชาติ เวลาฝนตกมาจั่งซี้แหมน้ำมันก็นัวก็ขุ่นเนาะค่ะ แล้วก็เหม็นลางเที่ยแบบฝนตกใหม่ๆเหม็นหญ้าเหม็นหยังจนแบบบ่กล้าอาบน้ำบ่แบบบ่แม่นบ่กล้าอาบน้ำเดะบ่กล้าเอาน้ำตรงนี้มาใช้อะทุกคนคิดเบิ่งขนาดล้างถ้วยก็ยังบ่เอามาใช้อะต้องเอาน้ำฝนมาล้างบ่กล้าล้างคือมันเหม็นมากอีหลีเดะ ก็อยากเอามาให้ทุกคนเบิ่งวิถีชีวิตชาวบ้านเนาะค่ะ วิถีชีวิตแต่ละหมู่บ้าน บ้านแหม่มก็สิเป็นประมาณนี้ บ่แม่นแบบเป็นลูกคุณหนูไฮโซอิหยังมาแต่ไสเด้ คือแหม่มกินง่ายอยู่ง่าย แต่ว่าสภาพน้ำที่มันแบบสกปรกเกินไป เฮาก็บ่กล้าใช้บ่กล้าอาบแม่นบ่คะทุกคนคะ เสียงอาจสิได้ยินเสียงก๊อกจากก๊อกน้ำอยู่เด้อ เพราะว่าแหม่มเปิดน้ำไว้ แหม่มอยากให้มันเต็มแท็ง เต็มแท็งไว้เลย แต่ว่าเหมือนฝนสิตกเลยมื้อนี้ แต่ก็บ่เป็นหยัง ในเมื่อเอาใส่แล้วก็ต้องแกว่งให้มันใส สภาพน้ำอย่างที่ทุกคนเห็น อันนี้เริ่มใสแล้วเด้อค่ะ อันนี้คือข้างบนใสแล้ว แต่ข้างล่างอ่ะ มันยังมีตะกอนอยู่นิดนึง ก็ต้องรอให้มันใสกว่านี้ เดี๋ยวมันสิใสกว่านี้อยู่ เพราะว่าเฮาแกว่งสารส้มไปแล้วเนาะค่ะ มันก็สิเริ่มใสไปเรื่อยๆ ใสไปเรื่อยๆ แต่ว่าที่ทุกคนเห็นเขียวๆนี่บ่แม่นน้ำเด้อค่ะ น้ำมันเป็นสีกาแฟ แต่สีเขียวๆนี่คือฐานของอ่างน้ำของแหม่มเนาะค่ะ มันเป็นสีเขียว น้ำมันเวลามันถือกล้องมองมามันก็เลยเป็นสีเขียวค่ะ นี่ล่ะ ก็เลยเอามาฝากพี่ฝากน้อง บ้านหมู่เจ้าเป็นคือบ้านข่อยบ่ ยังว่า เหลือใจเด้เนาะ สิไปอยู่ในเมืองก็บ่อยากไปอยู่ในเมืองค่ะ อยากอยู่แบบอากาศดีๆแบบบ้านเฮา แต่ว่ามันก็มีทั้งปัญหา ทั้งข้อดีทั้งข้อเสียแหละค่ะทุกคน ข้อเสียก็เรื่องน้ำนี่แหละค่ะ โอ้ย มาเจสิฮอด 5 นาทีแล้ว ขอบคุณสำหรับการรับชมเด้อค่ะ ไว้พ้อกัน EP หน้า